เอาเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ นี่คือ อี พี ที่สามแล้วกับรหัสนี้พี่ลุงเทพ หลังจาก อี พี ที่แล้วจัดโยรุกับเรือลงแล้วก็อะไรวะ drop สองใช่หรือเปล่า เออ น่าจะใช่ อี พี นี้ผมว่าผมจะมาจัดฮาคิราชันอย่างที่บอกไว้คลิปที่แล้วอ่ะ ก่อนอื่นเลยฝากทุกคนกดไลค์ด้วย ตอนนี้ผมก็เลเวลพันแล้วนะ เออ อีก สองพันกว่าเวลเองก็จะตันแล้ว อีกแป๊บเดียวก็จะได้แจกแล้วอะไรวะ โอ้โห ยังเล่นไม่หนำใจเลยรหัสนี่อ่ะ เฮ้ย น้องๆ คนไหนที่ยังไม่มีเวลาฟาร์มแนะนำเลย ร้านนี้ครับ Resix Shop บริการรับฟาร์ม map Blox Fruits map King Legacy และ All Star ในราคาที่ถูกและปลอดภัย และยังมีกด game pass rate แปดถึงสิบ กันเลยทีเดียว มีทั้ง map Blox Fruits และก็ King Legacy และก็ All Star Tower Defense และ map อื่นๆอีกมากมายครับ แล้วยังมีบริการจำหน่ายไก่ตันในราคาที่ถูกมากๆ เริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาทครับ ร้านนี้เลย Resix Shop ร้าน Snow Shop บริการเติมเกมราคาถูกรับกด game pass rate แปด ไม่ว่าจะเป็น map King Legacy map Blox Fruits และ map ยอดฮิตอย่าง Anime Fighter และยังรับกดเพชร map All Star Tower Defense และยังรับกด game pass map อื่นๆอีกมากมาย ยังไม่หมดครับยังมีบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ที่ถูกกว่าเติมเอง อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ เริ่มคลิปมาเห็นรหัสนี้ไม่มีเพชรอะนะ ก็เลยจะเอารหัสหลักพาไปลงดัน หาเพชรมาใช้ซะหน่อย โอเค ไปกันเลย Sharky อ้าวกูเองนี่หว่าสัตว์เอ้ย มาแล้วครับถึงแล้วเกาะมารินฟอร์ด เกาะมารินฟอร์ดมันสามารถลงดันได้นะ แต่ผมว่าผมจะลงดันดันแรกก็พอแล้วดัน normal ไม่น่าไหวแม่งเอ้ยถือคลิปหายเลยเออมาแล้วเริ่มกันแล้วนับสาม สอง หนึ่งแล้วครับ ก่อนอื่นเลยกูก็ต้องบินขึ้นไปบนฟ้าก่อนนี่ให้รหัสหลักแบกครับผมอืมตัวนี้ยืนดูก็พอแล้วเอ้ยไม่ใช่ยืนดูบินดูก็พอ จัดการมาเลยลูกพี่ รหัสหลักผมใช้เป็นผลเวนอมนะเออผลเวนอมมันลงดันดีอยู่นะเออผลเวนอมตื่นซะด้วยเวลาผ่านไปไวเหมือนตัดต่อเลยเฮ้ยเออตอนนี้ก็ wave สามสิบแล้วนะครับอืมเอาเฮ้ยจบแล้วเหรอเฮ้ยโคตรไวเลยโหลงดันแป๊บเดียวได้ห้า gem ถุยไอ้เหี้ยลงไปยี่สิบแปดนาทีเห็นหรือเปล่าโหโคตรจะนานเลยหือได้มาแล้วครับห้า gem หรือห้าเพชรนั่นเองหลังจากลงดันเสร็จก็กลับมาที่เกาะเริ่มต้นนะนะเออจะให้รหัสหลักมาสุ่มผลให้เออใช้เงินสุ่มผลเพราะเงินมันเหลือๆเลยเงินโคตรจะเยอะเลยมาดูซิว่าจะได้ผลอะไร ผลแก๊สผมใช้ได้แป๊บเดียวก็เบื่อไปแล้วเพราะมันแม่งโคตรกระจอกเลย skill C ถูก nerf โคตรเยอะ สุ่มได้ผลอะไรบ้างเอามาดูซิลูกพี่ โอ้โห ผลเวนอมอีกแล้วไม่มีไม่มีผลใหม่ให้ผมเล่นบ้างเหรอลูกพี่ โอ้โห เดี๋ยวเอาผลเวนอมก็ได้ว่าผลเวนอมมันก็ฟาร์มดีอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเปลี่ยนเกาะดีกว่าเกาะนี่คนเยอะเดี๋ยวมีคนแย่ง มาแล้วอยู่เกาะใกล้ๆนี่เลย <laughs> เกาะอะไรไม่รู้อ่ะเกาะทหารเรือหรือเปล่าเฮ้ยมาสิลูกพี่เอาผลมาให้ผมเดี๋ยวนี้เลยเวนอมจริงๆผมก็อยากได้ผลแมกมานะผลแมกมามันฟาร์มดีชิบหายเอาชิบหายรถขับผ่านบ้านกูควยเอ้ยท่อดังซะด้วยโอ้โหเด็กแว้นชัดๆนี่กินเลยครับผลเวนอมได้มาแล้วไหนไปฟาร์มกันดีกว่าครับผมผมต้องมากระโดดตรงนี้อีกแล้วโอ้ยแม่งเอ้ยยิ่งไม่ชอบอยู่แบบนี้รู้ไหมกูตกน้ำเกือบตายหลายรอบแล้วเพราะตรงนี้นี่แหละนี่เอาอีกแล้วโอ้โหพี่กูจะว่ายน้ำแล้วนะโอ้โหชิบหายเกือบตายแล้วเนี่ยโอ้โหถ้าไม่มีเรือกูเดี้ยงไปแล้ว เดี๋ยวโซขึ้นไปอย่างปลอดภัยดีกว่า เอาเอ้ยเอ้ยโอ้โหโซยังไม่มาโอ้โหอิมบ้าเอ้ยเมื่อไหร่จะมาสักทีนี่โซเอาเฮ้ยมาได้สักทีในที่สุดกูก็ขึ้นมาได้อย่างไม่ปลอดภัยกูเกือบตายหลายรอบมากเพราะตรงนี้นี่แหละแม่งเอ้ยคลิปที่แล้วครับเราฟาร์มไปถึงเลเวลพัน แล้วเราต้องมาฟาร์มตรงนี้อีกหนึ่งร้อยเลเวลเออเพื่อที่จะไปเกาะต่อไปได้แล้วนะ แปลงร่าง นี่นี่พ่นเรดาร์เข้าไปทุบเรียบร้อยเอาเฮ้ยไม่ตายทุบอีกทีเอาเฮ้ยตายยากจริงๆนะมึงนี่นี่ตายเลยสักทีนะโอ้ยขอตัวไปฟาร์มก่อนละกันนะครับผมได้เวลาเลเวล หนึ่งพันหนึ่งร้อย สักทีตัวสุดท้ายแล้วก็อดเอเนลเอาเฮ้ยกูกด skill ผิดหาเฮ้ยต้องมารอใหม่ซะแล้วเฮ้ยมาลองซะหน่อยแล้วกันไม่มี skill C ก็สู้ได้เหมือนกันละวะนี่ตู้มเข้าไปเอาเฮ้ยแม็กมาใครมาสะกิดกูวะเนี่ยได้เดี๋ยวเจอกันมา กูฮิวก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอเลือดผมก่อนนะ ได้เลยแต่ก็มาสะกิดผมเหม่อเฮ้ยเดี๋ยวเจอโยรุดาบสุดเทพกูเพิ่งเติมมา อี พี ที่แล้วแล้วเนี่ย ปาดผาโลกเข้าไป ผาดปาดโอ้โหโอ้โหไม่ถูกซะด้วยมันมีฮาคิหลบแน่เลย มาครับผมทุบไปทีเอาเฮ้ยเดี้ยงเออโอ้โหทำไมบ่อบางเหลือเกินบางอาจมาสะกิดพี่ก็ตายไปซะน้องเออได้เวลาเปลี่ยนเกาะครับผมเกาะต่อไปเราต้องไปเกาะอะไรวะเออไม่รู้เว้ยเออไปกันดีกว่าครับนี่เรือลงที่กูเพิ่งเติมมา อี พี ที่แล้วแม้แต่รหัสหลักกูก็ไม่มีเออรหัสรองกูเทพกว่าตั้งเยอะหลังจากที่ศึกษา YouTube มาเขาก็ให้เรามาที่เกาะชาบนดีหน้าตอนเลเวล หนึ่งพันหนึ่งร้อย ฟาร์มมาได้สักแป๊บครับผมรู้สึกเบื่อผลเวนอมและอยากได้ผลแมกมาแล้วครับตอนนี้เพราะผลแมกมามันฟาร์มได้โคตรจะดีให้แต่มันไม่ขายโอ้โหอุตส่าห์ฟาร์มเจ็บมาอะไรวะอย่างนี้ต้องไปเติมร้านนี้ครับผมสโนช็อปกดที่ลิงก์ข้างใต้เลยครับผมมันก็จะเข้ามาหน้านี้นะแล้วเราก็กดส่งข้อความไปเลยครับผมแล้วก็บอกเข้าไปว่ากดผล King Legacy นี่ไงเออเขามีบอกอยู่แล้วก็กดไปเลยรอเขาตอบครับผมแป๊บเดียวทำตามขั้นตอนที่ทางร้านบอกครับผมโอนเงินเสร็จสับครับผมเขานี่ไงเขากิฟมาแล้วผลแมกมา งั้นดูเวลาด้วยเฮ้ย แค่ห้านาทีเองได้ของแล้วเฮ้ยกูไม่ได้ตัดต่อเวลานะเว้ยย้อนดูคลิปได้เลยไหนมาดูของเราดิที่สั่งไปนี่ไงแมกมาเฮ้ยมาแล้วผลแมกมาโอ้โหบอกเลยว่าผลในฟาร์มดีมากๆเลยรหัสหลักผมก็ใช้ผลนี้แหละฟาร์มจนเวลตันอ่ะก่อนอื่นมารับ quest ก่อนนี่นี่เราไม่ต้องไปยืนใกล้ๆครับผมเรารับ quest แล้วก็ตีไปได้เลยนี่เอาเดี๋ยว เอาเฮ้ยไอสัตว์กูจะรีวิวผลแมกมาซะหน่อยมึงกวนตีนกูเหรอนี่โอ้โหทำไม damage มันไม่ขึ้นวะตะกี้นี่มึงกวนตีนกูแล้วโอ้โหคนจะมารีวิวผลแมกมาซะหน่อยแม่งเอ้ยหักหน้ากูเฉยเลยนี่เรียบร้อยไปดิแม่งเอ้ยมา take สองนี่มาดูครับผมนี่ skill V ครับผม skill เดียวเดี้ยงครับผมเออง่ายๆรับ quest แล้วก็รอรอ bot เกิดแล้วก็ skill V ไปครับผมแค่นี้ไม่ต้องทำอะไรมากโอเคครับผมตอนนี้เลเวล หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ได้เวลาเปลี่ยน quest ฮะไป quest ข้างบนบ้างข้างบนหรือทางนู่นวะเออเรียกข้างบนละกันก่อนอื่นเลยเราต้องมารับ quest นี้ก่อนเพื่อที่จะได้เงินตั้งสามหมื่นนะเว้ยเออง่ายๆครับผม quest นี่ให้เรามาหากุญแจอ้าวเฮ้ยใครหยิบกุญแจไปวะสัตว์เอ้ยโอ้โหจะมาเก็บกุญแจทองคำซะหน่อยมาดู quest ถอดถัดไปกันบ้าง <laughs> ถอดไปว่าสั้นวะเหมือนเดิมครับผมปล่อย skill V เข้าไปเอาชิบหายกู lag อีกแล้วโหยคอมกูกากจริงๆจริงๆมันเปลี่ยนเกาะได้ตั้งแต่เลเวล หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แล้วนะแต่ผมฟาร์มมาถึงเลเวล หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ไปเลยเพราะว่าผมจะ stack สองกองไงเออเพื่อที่จะได้เวลไวๆเฮ้ยเดี๋ยวดูไปดู trick ผมเลยละกันเฮ้ยรู้สึกเห็นอะไรทองทองเออใช่จริงด้วยกุญแจทองคำเออถ้าเห็นกุญแจทองคำก็มารับ quest ตรงนี้นะเออแล้วก็ไปเก็บกุญแจได้เงินตั้งสามหมื่นเลยนะเว้ยโคตรเยอะเลยเฮ้ยเงินง่ายๆชิวๆแค่เก็บกุญแจตรงนี้เก็บสักทีดีวะเฮ้ยมันเก็บยากนะเว้ยเฮ้ยได้สักทีนี่ได้มาแล้วสามหมื่นบาทเบลีโอ้ยเกือบพูดว่าบาทแล้วเกาะต่อไปครับผมเกาะต่อไปเราต้องไปเกาะไอ้อย่างว่าเกาะอันนั้นน่ะเกาะไอ้อย่างว่าเกาะเออช่างมันเถอะก่อนออกเรือก็ต้องมาดูแผนที่เพราะกูไม่รู้ว่าเกาะมันอยู่ตรงไหนโอเคตอนนี้รู้แล้วไปกันเลยครับผมน่าจะอยู่ทางซ้ายหรือทางขวาวะ เอ๊ะทางไหนวะคิดอยู่นานครับผมไม่รู้จะไปทางขวาหรือทางซ้ายดีกูก็นึกคำโบราณออกมาได้ครับหนึ่งขวาร้ายซ้ายดีกูเลยไปซ้ายซะเลย นี่ไงเกาะนี้ถูกต้องแล้วเรือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ขึ้นไปก่อนอื่น set spawn อ่ะ set spawn มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ยเปลี่ยนที่แล้วเหรอหรือกูไม่ได้ฟาร์มนานจนลืมโอ้โห lag เออ lag ไอชิบหายโอ้โหขออภัยท่านผู้ชมด้วย set spawn กันเทคนิคการฟาร์มของผมก็คือรับ quest ตรงนี้ฮะแล้วก็เดินมาตรงนี้ครับผม skill C เข้าไป เออ combo ครับ ซี เอ็ก แซด ตายครับผม แต่มันไม่ตายกูอัพกูอัพผลปีศาจน้อยเกินไปนิดนึง แล้วก็มาตรงนี้ครับผม quest level หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ที่ผมฟาร์มมา นี่ ปล่อยไปเลย ตูมตูมตูมเรียบร้อยครับผม แล้วก็กลับไป quest แรกก่อนอื่นกูอัพค่าพลังนี่ก่อน จะได้เยอะๆ จะได้แบบชุดเดียวตาย โอเคมาดูใหม่มาดูใหม่ เออ รอบนี้แหละชุดเดียวตายแน่นอน อัพผลปีศาจและมาดูครับ C Z อะไรวะ กูพูดมั่วหมดแล้ว เออ เออ นี่ครับ แล้วก็เหลือ skill V ไว้แล้วก็มาใช้กับตัวนี้ เรียบร้อยตายครับผม ชิวๆสองกองสบายๆในเวลาอันสั้น อืมพอเลเวลเราเยอะขึ้นเราก็ฟาร์มเหมือนเดิมนะ เออแต่เปลี่ยนการฟาร์มนิดหน่อยแค่มาสลับตัวกัน นี่ ตีตัวนี้เสร็จแล้วก็เดินไปเลยครับมือไปรับ quest ตัวที่อยู่ท้ายสุดตัวนี้ฮะ นี่อยู่ตรงนี้เลยเออเพื่อที่จะได้ฟาร์มเวลไว้ไปไงเออปล่อย skill V ไปเลยแล้วก็หันหลังกลับเลย เออไม่ต้องรอ เดี๋ยวมันตายเอง เบื่อจากการฟาร์มครับไปสุ่มผลปีศาจกันดีกว่า เราก็เดินทางมาเกาะแรกเป็นที่เรียบร้อยกว่าจะมาถึงก็โอ้ยหลงทางนะ แต่ขอตัดช่วงนี้ออกไปละกันเพราะมัน lag ผมสุ่มได้ผลหิมะสองผลเลยแล้วผมก็แดกมันเข้าไป ด้วยความห้าวนะเพราะผลหิมะมันเป็นผลสาย พี วี พี เลยท้าหนึ่งหนึ่งซะเลยก็ลืมไปชิบหายก็อยู่ในเซิร์ฟ V อยู่นี่หว่าเออคนนี้ก็เป็นพ่อค้า โอ้เขาจะมากด game pass ไอชิบหาย กูจะตีกับพ่อค้าซะแล้ว โอ้ยขอโทษด้วยละกัน แม่งเอ้ยลืมออกจากเซิร์ฟ V ก่อนที่เราจะไป พี วี พี นะเราต้องมาจัดฮาคิราชันกับร้านเลซิกช็อปครับผมบริการกด game pass rate แปดร้านนี้เลย โอเคครับ ตอนนี้พ่อค้าก็เข้ามาแล้ว อืมทำตามขั้นตอนแป๊บเดียวได้ของแล้วครับผมนี่ฮาคิราชัน ไหนมาลองซะหน่อยสิ ว่าแต่มันกดตัวไหนวะฮาคิราชันอ่ะ ด้วยความที่กูไม่รู้หน้ากูเลยถามพ่อค้าไปเลยฮาคิราชันมันกดตัวไหนวะ พ่อค้าตอบกลับมาอย่างเร็วตัวยูหรือเปล่า โอเคไหนลองกดดูซิว่าตัวยูจะได้หรือเปล่าเฮ้ยนี่ไงฮาคิราชันโอ้โห โคตรเทพเลยโคตรเฟี้ยวเฮ้ยรหัสหลักกูต้องไปจัดแล้วแหละแต่มันแพงมากๆเลยนะสามร้อยกว่าบาท เฮ้ยดูเหมือนว่ามีคนอยากจะลองฮาคิราชันว่ะไหนมาดูซินี่มึงปลดปล่อยพลังฮาคิราชันนี่เรียบร้อยขยับไม่ได้ไปดินี่มึงพ่นพิษไปนี่ปาดโยโรไปหนึ่งทีเฮ้ยไม่ตายเฮ้ยนี่ซ้ำด้วย skill C ของผลหิมะเรียบร้อยครับผมเดี่ยง โคตรโกงเลยฮาคิราชัน ก็คนมันเห่อของใหม่จะห้ามใจไม่ให้ใช้ได้อย่างไร นี่จัดการมันนี่เรียบร้อยไปครับหนึ่งมาอีกตัวนี่มันจะเอาอีกคนใช่ปะได้เลยเรียบร้อยตายไปที่เรียบร้อย โหตบไก่อีกแล้ว <laughs> ขอโทษด้วยละกันนะครับผมก็คนมันเห่อของใหม่อะนะ สวัสดีฮะเป็นผู้เล่นใหม่หรือเปล่าอุ้ยเฮ้ยไม่ใช่เลือดโคตรเยอะเลยตีไปหนึ่งทีเลือดลดนิดเดียวอย่างนี้ต้องเจอฮาคิราชัน เป็นยังไงล่ะ ก้มหัวไปหนึ่งทีนี่เรียบร้อยดาบโยรุตบไปหนึ่งที ของสุดเทพทูของรหัสนี้พี่ต้องเทพ โอเคพอแล้วกลับไปฟาร์มต่อดีกว่าครับผมเอาผลแมกมาของเราคืนมาอยู่ไหนวะนี่ไงอุ้ยผลแมกมาขายซะด้วยแต่เรามีแหละไม่เป็นไรยังไงเราก็ต้องใช้ยาวๆครับผลแมกมาให้มาเกิดที่เกาะนี้พอดีเลยเฮ้จะได้ฟาร์มโอเคครับขอตัวฟาร์มก่อนละกัน โอเคตีตัวนี้เสร็จเราก็น่าจะเลเวล หนึ่งพันหกร้อย โอเคครับเปลี่ยนเกาะกันดีกว่า มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเกาะต่อไปเฮ้ยมีคนอยู่ด้วยวะเฮ้ยเอาฮาคิราชันมาอวดซะหน่อยละกันนี่เฮ้ยไม่ถูกได้ไงวะโอ้โหปิด พี วี พี ไว้อย่างงั้นเลย หืมว่ายังไง เออโดนอะไรวะเฮ้ยยังเขาเปิด พี วี พี แล้ววะอย่างงี้ต้องเจอฮาคิราชันนี่อืมพร้อมกับ skill V ชุดเดียวแตกแน่นอนเพราะมันโคตรจะแรงเลย เรียบร้อยได้ค่าหัวมาอีกแล้วครับผมอืมโอเคครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันเออคลิปนี้จัดผลแมกมากับฮาคิราชันหมดไปโหสี่ร้อยกว่าบาทเออคลิปหน้าจะจัดอะไรอีกฝากกดติดตามไว้เลยใกล้จะตันแล้วครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงเกือบครึ่งทางแล้วเออโอเคครับผมฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมฟาร์มต่อไปเออจะได้ตันไวๆไงเฮ้ยไม่อยากได้กันเหรอกดไลค์เยอะๆนะครับผมใจไปแล้วบ๊ายบายเอ้ยกดติดตามด้วย